น้องหมา
เฮ้ยแกแก้วนะไม่ต้องไหว้โวยแก้วโวย
ย้อย
ไม่ต้องมีทางตามหรอก
ติชมนะครับน้ำจิ้มเป็นไง
อืมอร่อย
ผ่านใช่ไหมครับ
อืมผ่านผ่าน
โอเคขอบคุณครับ
น้ำจิ้มผ่านเลย นี่น้องทำเองเหรอ
เขาทำเขาเอง
อ๋อจำสูตรไว้ยัง
ไม่ได้จำ
น้ำจิ้มผ่าน
แต่เดี๋ยวเวลาเราทำเขาก็เรียกให้มา
โอ้โห
เฮ้ยแต่เขาทำข้าวอร่อยทุกอย่างนะถ้าเขาทำอะแต่ที่ทำ
อืม โอ้โหยอเลยเดี๋ยววันหลังได้กินไหม
มันออกเปรี้ยวหวาน
อืมใช่ต้องหวาน
ต้องรสจัดต้อง
เปรี้ยวหวานรสจัด
เนี่ยเหมือนในเนี่ยบอกให้มันใส่น้ำตาลหน่อยไม่ยอมใส่น่ะเปรี้ยวเผ็ดอย่างเดียวเลยแหวะเฮ้ยเมื่อกี้น้ำหูน้ำตาเล็ดเลย
แต่ดูเหมือนไม่สีไม่ค่อยเผ็ดนะแต่เผ็ดใช่ปะ เผ็ดใช่ปะ
พริกเผ็ด
ไม่ใช่ไอ้นี่อร่อยเดี๋ยว
แปะน้ำแข็งเหรอ
หมึกอะโอ้โหถ้าหมึกสดโดนน้ำแข็งมันจะหดตัวมันจะหนึบจากที่มันยาวๆยืดๆแล้วโดนความเย็นปุ๊บมันจะหด
อืม หมึกใสนะ
แล้วหนึบ
ตัวใสนะ
ฮะหมึกที่เราทำอะหมึกที่เนี่ยที่เขาปั่นเนี่ยหมึกอะไรหมึกหลอด
นั่นแหละ คือหมึกตัวมันยังใสอยู่ไง แต่มันหวานอยู่แล้ว
แล้วห่อโอ้โหสุดยอด แล้วความกรอบของผักอะเวลากินด้วยกันมันจะเข้ามากเลย กับน้ำจิ้มนะเผ็ดๆสามรส
พวกนี้มันจะมีพยาธิไหมมีมั่งนะ
ไม่มีครับ
ไม่เป็นไรนะ
ทะเลไม่เป็นไรค่ะ
ทะเลไม่มี
ไม่เป็นไรนะ
ทะเลสะอาด
แล้วถ้าเป็นน้ำจืดส่วนมากจะมีครับส่วนมากเลย
เหรอ อืม
ถ้าเรากินดิบนะ แต่ทะเลไม่ค่อยมี
นี่ รับเลือดดิบยังกินเลย
เออไม่เอาแล้ว
ให้เพื่อนก้อนเนาะ
เพราะบางทีในเนื้อหมูมันจะมี
ก้อนเดียวพอ
เอาเรา
พยาธิพวก
เออ
ขี้เลย
อะไรอะปลาเหมือนอย่างกับปลา
มาไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้ไปฝันละเมอหามัน
เดี๋ยวหกนะ
มือสะอาด
ทุกคืนแหละ
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่เล็กลองกินดู
เอาข้าวไว้ล่ะมีข้าว
ก็ไม่กินข้าวเย็น
เอาไม่กินข้าวเย็นค่ะ
ข้าวร้อนยังมีกินไหม
ไม่กิน
และแอลกอฮอล์ไม่มีแล้ว
จุดแล้วอะเมื่อกี้
พี่กินข้าวเหรอคะ
หมดแล้วไม่
กินข้าวเหรอไม่กินเหรอ
เอาอีกไหม
หมดแล้วก้อนไม่มี
จะไกลไปนะผมว่านะ
อืม
อืมให้พี่เขาด้วยใกล้ๆนะเอาไอ้นั่นมา
นิดนิดนึง
เอาไอ้นั่นมาให้เขาเอานี่เอานี่มา
ผมชอบน้ำจิ้มมากเลย
เดี๋ยว
หมึกเอาหมึกมา
ชอบน้ำจิ้มมากเลยครับ
ครับ
โอเค
น้ำจิ้มมันผ่านเลย
เดี๋ยวจิ้มขยับมาตรงนี้นิดนึง
ไม่ได้แกล้งยอนะอร่อยจริงนะ
ขอบคุณครับ
คนตาดไง
นะ
คนตาดน้ำเนี่ยตำรับ
จังหวัดตราดเหรอ โอ้ยจังหวัดตราด
เนี่ยแท้เลยเนี่ยเนี่ยดั้งเดิมเลยมาจากสูตรเนี่ยมันเป็นของตราด
จังหวัดตราดนี่อยู่ติดเขมรเลยแหละ
ใช่
โอ้ยสุดยอดเลยแถวนั้นอ่ะ
อืม
ผมเคยไปนานแล้ว
เชื่อไหมอะไรรู้ป่ะหอยปักเป็ดพวก
นี่เขาไปพาไปมาแล้ว
หอยพวกของอะไรเนี่ยน่ากินมากอ่ะ
โอ้ยจังหวัดตราดเออดีดี
พาไปหาหอยกับไปแทงกุ้ง
ปูม้า เออในนากุ้งบ้านอาเขาอะ
ลอง ไม่ได้มีเพื่อนแถวนู้นมั่งนะมีเพื่อนจังหวัดตราดมั่งเออ
อืม
เอาป้านี่มันถ่ายแล้วเหรอ
มีเพื่อนมาฟัง ถ้ากดมันก็ถ่ายเลยนะ
เนี่ย
ถ่ายแล้ว
โอ้โหไม่เป็นไรครับโอเค
ตายละ
แล้ว